ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมก็อยู่ทุ่งนานะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ บรรยากาศได้ยินเสียงกบเสียงเขียดฮ้องนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาใส่เบ็ดนะครับ หาอาหารไปกินเช้ามื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งว่าเบ็ดผม ผมใส่เบ็ดแบบใด แล้วก็ใส่เหยื่ออิหยังนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ครับ ผมก็ใส่เบ็ดคันนะครับ ปักนำคันนานี่แหละครับ อาหารปลานะครับ อาหารปลาก็เป็นนี่นะครับ เป็นปลาหมึกแห้งนะครับ ตับเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ปลาดุก ปลาข่อเนี่ยเพิ่นมักนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้สิหมานส่ำใดนะครับ ครับ บรรยากาศตอนนี้เย็นสบายมากเลยนะครับเพื่อนๆ ครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับ หลายๆ คนคือสิคิดฮอดบรรยากาศแบบนี้นะครับ ใส่เบ็ดหาปลานะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเหยื่อปลาหมึกเนี่ยสิทำงานได้ดีส่ำใดนะครับเพื่อนๆ นะ ไปเบิ่งพร้อมๆ กันเลยครับ เดี๋ยวผมย่างหาหม่องปักก่อนครับ เห็นแล้วครับ นี่นะครับ ผมสิใส่หม่องนี้แหละนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราก็เอาเบ็ดออกมาก่อนเนาะ ปักเหยื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ปักเหยื่อเรียบร้อยแล้วก็นี่แหละครับ เอาลงนี่แล้วก็ปักแน่นๆ นะครับ ครับ ให้เหยื่อมันติดดินเลยนะครับเพื่อนๆ เบิ่งนะครับว่าสิหมานคือเพิ่นใส่บ่นะครับ เนี่ย ผมใส่ไว้แล้วนะครับ ผมยามมาแล้วล่ะครับ รอบหนึ่ง เหยื่อใหม่นะครับ นี่นะครับ มันๆ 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 บ่ได้กินง่ายๆ เด้ ปลาหมึกนี่ โอ้ ปลาบ่อนคักขนาดครับพี่น้อง นี่ครับ ข้าวกำลังขึ้นงามเลยครับ ผมกำลังย่างหาเบิ่งเบ็ดที่ปักไว้แต่ช่วงเว็นนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับ เหยื่อใหม่นี่สิใช้ไลปานใดนะครับ ที่แรกตกใจหมดครับพี่น้อง หม่องท่อระบายน้ำนะครับ ผมเห็นกอข้าวเต็งยุดยิดยุดยิดยุดยิดอยู่ ผมตกใจ ผมนึกว่างูนะครับ เป็นปลา ปลาค่อใหญ่ น่าสิประมาณ 2 โลได้ครับ เข้าแบบจนสั่นนะครับ เปลี่ยนเหยื่อก่อน เดี๋ยวย้ายนะครับ น้ำแห้ง เอาออกมาอีกจักหน่อยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม 50 แล้วนะครับ หลังจากที่ผมใส่เบ็ดไว้นะครับ เดี๋ยวผมสิยามรอบดึกนะครับ แล้วก็จะยามอีกตอนเช้านะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันนะครับว่าสิหมานบ่นะครับ ขึ้นไปว่าสิไปซอยปลาหมึกมาใส่เบ็ดอีกรอบนะครับ ปรากฏว่าเมียนี่ทอดกินเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สิได้ยามรอบเดียวนี่แหละครับ ยามรอบนี้แล้วก็รอมื้ออื่นเช้าอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ <coughs> เหยื่อหล่อนแล้วนะครับพี่น้อง หลังแรก หลังที่สองเป็นจั่งใด หลังนี้เหยื่อยังอยู่อยู่นะครับ โอ้ ตัวนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ โอ้ หอย หอยมากินแล้วนะครับ เดี๋ยว หอยปังนะครับ หนึ่งตัวนะครับพี่น้องครับ <laughs> เป็นปลาค่อนะครับ ปลาค่อน้อย
ปลาช่อนนะครับ ภาษาไทย นี่นะครับเพื่อนๆ กินเข้าเลิกขนาดเลย
นี่นะครับ การเอาเบ็ดออกนะครับ ปล่อยไปก็ตายคือเก่านะครับ กลับมายามหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ อ้าว ติดตัวครับนี่ <laughs> ปลาค่อน้อยนะครับ อีกแต้มหนึ่งนะครับ ครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับ นี่เป็นปลาดุกนะครับ เหยื่อปลาหมึกนะครับ มันหมาน มันหมานครับ มันหมาน แต้มที่สามนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะติดแล้วนะครับ เป็นปลาดุกนะครับ ปลาดุก ตัวบ่ใหญ่นะครับ ปลาดุกนานะครับ ปิ้งนี่แซ่บขนาดเลยนะครับ ปิ้งป่นนี่ก็คักนะครับ นี่ ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็อีกหนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเป็นปลาอีหยังนะครับ เป็นปลาค่อนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ปลาช่อนนะครับ นี่ ป่นแซ่บเลยนะครับ เดี๋ยวผมเก็บใส่ถุงก่อนนะครับ หล่อนนะครับ แต่ว่าบ่ติดครับหลังนี้ หลังที่สามครับ นิ่งเหมือนเดิม หลังที่สี่นะครับ ครับ ยามมาเลยครึ่งหนึ่งที่ใส่แล้วนะครับ ยังบ่ติดจักหลังอยู่นะครับ หลังนี้น่าสิติดแล้วนะครับ เชือกตึงแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ โอ้ ปลาค่อนะครับ เพื่อนๆ ปลาช่อน นี่ครับ ปลาค่อนาครับ ปลาธรรมชาติ นี่ครับเพื่อนๆ นี่นะครับ กินข้าวเลิกแฮงนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังนี้ แต้มที่สองนะครับ นี่ครับ พันกกข้าวล้อมค่อมอยู่นะครับ นี่นะครับ เห็นบ่ครับ ไฮ่นี่มีแต่ปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อน้อย นี่ครับ น้อยกว่าโตเมื่อกี้อยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าไซส์ก็ประมาณส่ำๆ กันนะครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งแต้ม สองตัวแล้วครับ นะครับ แต้มที่สอง พอได้ปิ้งได้ป่นอยู่ครับ สองตัว ตัวนี้ เฮ้ย หลุดบ่ครับนี่ ดึงจนโง่นะครับ โอ้โห ครับ นี่นะครับ หนึ่งแต้มอีกแล้วนะครับพี่น้อง ตัวที่สามแล้วนะครับ นี่ ดึงจนเบ็ดงอนะครับ เพิ่นก็นี่นะครับ นี่ ดึงเข้ามาในพงหญ้าเลยนะครับ เดี๋ยวต้องค่อยเอาออกนะครับ เดี๋ยวหลุด <coughs> อันใดคันแม่นว่าเชือกตึงๆ เนี่ย คันเฮามายามนี่ โอกาสที่สิติดนี่ ร้อยทั้งร้อยเลยล่ะครับ นี่นะครับ มีแต่ปลาค่อล้วนๆ นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ <laughs> ไซส์เดียวกันหมดเลยนะครับ เอา ดีกว่าบ่ได้อยู่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ แต้มที่สามนะครับ <laughs> พอได้ป่น อันนี้ป่นนี่ได้กินได้หลายเลยครับพี่น้อง นะครับเพื่อนๆ ยามมาเรียบร้อยนะครับ เบ็ด 50 กว่าหลังนะครับ เช้านี้ก็ได้ปลาค่อน้อยสามตัวนะครับ พอดีปิ้งกินข้าวเช้านะครับ หรือว่าป่นนะครับ นี่ครับ มันก็ไซส์ประมาณนี้นะครับ ลูกมันเนี่ยนะครับ ตา บ่ค่อยหมานนะครับ แต่ว่ามื้อวานนี้ก็ได้เป็น 10 อยู่นะครับ ก็ได้ 10 กว่าโต ได้เป็นโลกว่าอยู่นะครับ รวมกับเช้านี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าแม่เฒ่าเพิ่นสิเฮ็ดเมนูอิหยังครับ
นี่นะครับเพื่อนๆ ปลาที่ผมหามาได้นี่นะครับ ก็แม่เฒ่าเพิ่นก็หมกนะครับ หมกใส่ใบตองนะครับ ก็ใส่โอ่งนี่แหละครับ โอ่งที่แตกนี่ เอามาขางไฟนะครับ แล้วก็เอาหมกนี่ใส่ลงไปนะครับ รองด้วยใบตองนะครับ ไฟมันสิอ่อนๆ พอดีนะครับ มันก็สิหอมนะครับ นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดเอาไปลองได้นะครับ สูตรนี้หอมนะครับ